ความรู้สึกหลังดู Caramelo นะครับ โอ้โห ผมแบบ จะบอกว่ารู้สึก feel good ก็มีนะครับ แต่ว่ารู้สึกเศร้าก็มีคือมันปนกันไปหมดเลยนะครับ อยากชวนทุกคนดูหนังเรื่องนี้ใน Netflix ครับ Caramelo มันเป็นเรื่องของไอ้เจ้าหมาหลงทางตัวหนึ่งนะครับ ที่หลงไปหลงมาเนี่ยก็มาเจอกับพระเอกที่เป็นเชฟเนาะ แล้วก็พระเอกเนี่ย ป่วยนะครับเป็น ขออนุญาต spoil แล้วกันนะ คลิปนี้มี spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูมาก่อนก็ได้นะครับ เรื่องนี้เลย Caramelo ใน Netflix นะครับ ส่วนใครที่ดูมาแล้วเนี่ยก็มาฟังรีวิวกันได้ ฝากกด subscribe กันไปด้วยนะครับ ดูแล้วเนี่ย พระเอกน่าจะป่วย ดูไปคือดูแรกๆ มันก็มี sign บางอย่างที่พระเอกไม่สบายหรือเปล่าเห็นปวดหัวบ่อยนะครับ ก็นางก็เฉลยในเรื่องนั่นแหละว่าพระเอกนะเป็น เนื้องอกในสมองนะครับ ก็คือต้องมีการผ่าตัด แล้วก็ต้องมีการทำคีโมบำบัดนู่นนี่นั่นเนาะ จนพระเอกเนี่ยมาเจอกับ ไอ้เจ้าหมาหลงทางตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Caramelo ซึ่ง Caramelo เนี่ยเป็นหมาที่ดื้อมากนะครับ เป็นหมาที่แบบพังทุกอย่างในบ้านเลยนะครับ โซฟาของเล่นกับข้าววิ่งขึ้นกินบนโต๊ะ แม้แต่เสื้อเชฟของเขาเนี่ยไอ้ Caramelo เนี่ยก็คาบจนขาดนะครับ ก็ให้ได้เห็นความสัมพันธ์ของ พระเอกแล้วก็กับเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับ แล้วก็อยู่กันมาจน นั่นแหละไปถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตของเจ้าหมานะครับโอ้ ตอนที่คือไอ้หมาตัวนี้มันชอบปลาฉลาม มันชอบทะเลอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นหมาที่แปลกอยู่ ตอนท้ายเขาก็พาเจ้าหมาตัวเนี้ยไปทะเล แล้วก็เหมือนกับ ผมคิดว่าเขาน่าจะให้จบตรงนั้นแหละ ก็คือเขาไม่ได้ให้เห็นว่าหมาตัวเนี้ย ตุยที่ทะเลหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าผมคิดว่านั่นแหละฉากจบก็คือน้องหมาก็คือ ไป เสียชีวิตตรงนั้น นะอยู่ในทะเลกับพระเอก เนาะ ก็เป็นฉากจบที่ ผมชอบนะผมชอบว่าช่วงชีวิต หนึ่งของสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้มาอยู่กับคนแบบเราเนาะ แล้วก็ได้เห็นว่าพระเอกเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น จากความรัก ที่ไม่จำเป็นต้องมาจากคนเท่านั้นนะครับ มาจากสัตว์ก็ได้ พูดในมุมของคนที่ มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับ ผมก็มีสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมาเหมือนกัน แต่ว่า อยู่คนละที่กันเลยนะครับ ก็ได้แต่แบบ โทรหาแม่แล้วก็ถามข่าวเป็นครั้งคราว แต่แบบคิดถึงมันมากเหมือนกัน คือมันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่ผมเคยอ่านเจอนะครับ ก็คือทฤษฎี Animal Therapy นะครับ ก็คือการใช้สัตว์เนี่ยบำบัด หรือว่าใช้สัตว์เลี้ยงในการบำบัดโรคเนาะ เวลาที่คนป่วย เวลาที่คนรู้สึก โดยเฉพาะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะ ได้ยินเขาพูดกันว่า โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคซึมเศร้า โดยเฉพาะคนที่ เป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นโรคหัวใจอะไรประมาณเนี้ย ถ้ามีเหมือนสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยเนี่ย มันจะทำให้ช่วยยืดอายุของเขาออกไปนะครับ อาจจะไม่ได้ช่วยฮีลแบบให้หายแบบ 100% อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แต่หมายถึงว่ามันจะทำให้ ยืดอายุ ทำให้มีชีวิตอยู่ต่อได้ เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีความสุข ซึ่งเรื่องนี้พยายามจะสื่อประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ เท่าที่ผมอ่านดูเนาะเขาจะบอกว่า หมาบางสายพันธุ์เนี่ยมันจะสามารถ detect cancer ได้ ก็คือมันสามารถดมกลิ่นและรู้ว่าใครเป็นมะเร็งได้ด้วยนะ อันนี้ผมอ่านมานะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ คุณผู้ชมทางบ้านถ้ามีประสบการณ์เรื่องนี้หรือว่ามีความรู้เรื่องนี้ก็มาแบ่งปันมาแชร์กันได้นะครับมันผมอ่านมาก็คือมันสามารถสูดดมกลิ่น หรือว่าลมหายใจของคนนะแล้วมันสามารถรู้ได้ว่า คนไหนเป็น cancer หรือว่าเป็นมะเร็ง แต่ว่ามันต้องเป็นสัตว์ที่มีการฝึกมานะครับ มันต้องเป็นหมาที่ได้รับการฝึกมาโดยตรงเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมแค่เล่าให้ฟังว่ามัน มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยสามารถมอบให้กับคนได้นะครับ แม้กระทั่งคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาบอกว่ายืดอายุออกไปได้ยาวนานขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหน แต่ว่าเพราะเขามีความสุขกับการอยู่กับสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นหมาเนี่ยเขาบอกว่าคนบางคนเนี่ยลุกออกมาออกกำลังกายเนี่ยทุกเช้า หรือไม่ก็ตอนเย็นเนี่ยออกมาเดินบ่อยขึ้น เพราะว่ามีหมาเนี่ย ที่เขาต้องดูแล ก็เลยต้องออกมาเดินมาวิ่ง เพื่อที่ให้เจ้าหมาเนี่ยออกมาออกกำลังกาย ก็เลยทำให้คนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย สุขภาพดีไปด้วยนะครับ เนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่า ถ้าจะ มีสัตว์เลี้ยงอีกจริง ๆ ก็คงจะ หาน้องหมาสักตัวมาอยู่ด้วยนะครับหรือไม่ก็น้องแมวเห็นไหมมันจะทำให้เรารู้สึกแบบใจชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า อยากกลับบ้านไปเล่นกับมันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ข้อคิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้ก็นั่นแหละเนาะความรัก ที่มาจากสัตว์เลี้ยงนะครับ และบางทีเนี่ยมันก็คือ จริงๆมันเป็นผมว่าในหนังเรื่องนี้มันคือทุกอย่างมันดูบังเอิญไปหมดเลยนะอยู่ดีๆไอ้เจ้าหมาตัวนี้ก็มาเจอพระเอก แล้วอยู่ดีๆพระเอกก็เป็นมะเร็ง แล้วอยู่ดีๆก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ ทุกอย่างมันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็น destiny เลยเนาะก็นั่นแหละครับ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่อยากให้ทุกคนไปดูนะครับ อาจจะ ไม่รู้ว่ามัน คนหลายๆคนดูอาจจะไม่รู้สึกอะไรมั้งแต่ผมดูตอนจบแล้วผมแบบน้ำตาซึมอ่ะ คือมันไม่ได้ซึมว่ามันจบโดยที่ให้หมาตุยหรือยังไงนะครับ แต่มันเป็นอารมณ์แบบว่า มันเนี่ยแหละคือชีวิตคนเราครับ พอถึงเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมีจากกันไปนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะ รักกันแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะแฮปปี้ด้วยกันแค่ไหนเนี่ย พอถึงเวลาที่มันแบบต้องไปแล้วจริงๆอ่ะพอแบบมันหมดเวลาแล้วจริงๆเนี่ย ก็ต้องไป โอ๊ยทำไมน้ำตาซึมทำไมน้ำตาจะไหลนั่นแหละครับ พอถึงเวลาจริงๆเนี่ย แฮปปี้แค่ไหนรักกันแค่ไหนนะครับ ก็ต้องปล่อยให้เขาไปนะครับ ก็เหมือนไอ้เจ้า Caramelo นี่แหละที่ตอนท้าย ก็อย่างน้อยๆ ก็ปล่อยให้เขาไปในที่ที่เขาไปเห็นเขาอยากเห็นเขามีความสุขประมาณนี้ครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันจบดีมาก แต่ว่าผมแค่รู้สึกเศร้า ด้วยความที่ผมเนี่ย เอาจริงๆเนาะมนุษย์ทุกคนน่ะทำใจยากในการที่จะสูญเสียอะไรบางอย่างไป โดยเฉพาะ อะไรที่เรารักมากๆอย่างเงี้ย คือผมยังคิดภาพเลยว่าถ้าผมเป็นพระเอกแล้วแบบ ยืนอุ้ม ไอ้ Caramelo อยู่ตรงนั้นเนี่ยผมคงแบบ ฟูมฟายไปละนะครับ คือผมเป็นอารมณ์แบบ อินกับเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็นั่นแหละ จบดีครับ จบดีทำให้เราเข้าใจสัจธรรมว่า รักกันแค่ไหนก็ต้องปล่อยนะครับ แต่ผมแค่ <laughs> ต้องเรียนรู้ให้มัน ปล่อยวางให้ได้แค่นั้นเองนะครับ จบดีแต่ทำไมมันเศร้าจังเลยอ่ะทำไม โลกของความจริงมันถึง ไม่ปราณีใครเลยนะครับ โลกของเวลานะครับ นั่นแหละ ทุกคนใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก กับสัตว์ที่เรารัก กับสัตว์เลี้ยงที่เรามี ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เพราะว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปก็คือผ่านไปก็คือผ่านไปเลยนะครับ เนี่ยผมนั่งพูดอยู่เนี่ย7 นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีที่ผมพูดเนี่ยก็คือผ่านไปเลย7 นาที ผมกลับมาอีกไม่ได้แล้ว แต่ผมอยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนฟังแบบนี้จริงๆนะครับ ใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับคนที่รัก แล้วก็ สัตว์เลี้ยงที่เรารักนะครับ อยู่กับเขาดูแลเขาให้ดีนะครับ แล้วก็ เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อยู่กับมันอย่างคุ้มค่า แล้วก็ ทำใจยอมรับในวันที่เราต้องปล่อยบางสิ่งบางอย่างไป ไม่ว่าจะรักแค่ไหน ตามความเป็นจริงแล้วนะครับ เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะ บางทีเราก็ฝืนอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ดูแล้วอินอ่ะ ดูแล้วผมแบบ คือผมนั่งดูกับแฟนนะเนาะ แล้วทีเนี้ย ผมก็เลยพูดกับแฟนว่า ทำไมเขาถึงฆ่าน้องหมาด้วย แฟนผมก็บอกว่า เธอดูดีๆ เขาไม่ได้ฆ่านะ ผมก็พูดไปนะครับ ว่าเอ้ยเนี่ยหมายถึงว่าบทเขาเนี่ยทำไมต้องให้น้องหมาตายนู่นนี่นั่นนะครับ แฟนผมเขาก็บอกมาว่า เธอดูดีๆ ช่วงชีวิตของหมามันไม่ได้อยู่ได้นานขนาดนั้นนะครับ คือผมก็ฉุกคิดขึ้นมาได้เนาะ มันไม่ได้อยู่ได้นานขนาดนั้น แล้ว พอถึงเวลาเนี่ยมันก็ต้องไป ต่อให้เราแบบเลี้ยงมันดีอยู่ด้วยกันมีความสุขมากแค่ไหนเนี่ย พอถึงเวลาน้องก็ต้องไป แฟนผมก็บอกประมาณนี้นะครับ คือผมเนี่ยเข้าใจเลยนะว่าแบบเอ้ยทำไมเวลาที่มีข่าวสุนัขตายแล้วแบบเอ้ยเขาร้องไห้ร้องห่มร้องไห้เสมือนว่าเสียญาติคนหนึ่งไปเลย คือ ผมเข้าใจเพราะว่าผมก็เริ่มเลี้ยงหมาแล้ว แล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้ยิ่งเข้าใจกันไปใหญ่นะครับเขาไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงด้วยซ้ำนะครับเขาคือเพื่อน ที่อยู่กับเราเนาะเหมือนในเรื่องนี้เคยเห็นเลยว่าเป็นมิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงที่ เขาไม่ได้มองว่าเป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่คือเพื่อนคือ คนที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุข คือลงเรือลำเดียวกันอะไรประมาณนี้ครับ โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคนผมจะร้องไห้ <laughs> กด subscribe กันให้ด้วยนะครับ แล้วผมจะมารีวิวเรื่องต่อไป ฝาก Mr. Steve กันไว้ด้วย บ๊ายบายครับ